จุฬามณีจุกบอดคิชลาจีตบลา สาธุ
ก็ไม่รู้ว่าชาติที่เท่าไหร่แล้วนะครับที่เราต้องกลับมารายงานความคืบหน้าที่เกิดขึ้นล่าสุดจากที่มีกรณีของร่างทรงพญานาคครับ ร่างทรงพญานาคกลับมารักษาโรคอีกแล้วครับ ร่างทรงเนี่ยไม่ต้องเรียนแพทย์แผนไทยเลยนะครับไม่ต้องเรียนแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะครับแค่เป็นร่างก็รักษาโรคได้ครับมาใหม่อีกรอบนึงนะครับสำหรับร่างทรงพญานาคบอกว่ารักษาคนได้เปิดดวงเปิดบารมีดูอดีตชาติรับทำบุญออนไลน์ปล่อยกบผ่านไลฟ์สดอุ้ยปล่อยกบผ่านไลฟ์สดด้วยเหรอเนี่ยหลังจากที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับเผยแพร่คลิปร่างทรงพญานาคองค์ดำแสนสิริโชว์พูดภาษาเทพที่อ้างว่าเป็นภาษาพญานาคและยังบอกว่าสามารถรักษาคนได้จนกระทั่งกลายเป็นกระแสไวรัลก็รายงานข่าวชิ้นนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางอีจันนะครับที่ลงไปสำรวจมาให้เราได้ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะอีจันเนี่ยนะฮะได้ลงพื้นที่ไปที่วัดบางชันอ่าวัดบางชันนะฮะหรือวัดราชศรัทธาธรรมได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์แสนสิริร่างทรงพญานาคคนดังกล่าว มีชื่อจริงในโลกมนุษย์ว่านางสาวหัสยาอายุ สี่สิบ ปี โดยร่างเนี่ยนะพญานาคเนี่ยเขาเปิดเผยว่าเดิมเขาเป็นคนทำงานนี่แหละเป็นคนทำงานพนักงานบริษัทเป็นเซลล์ขายเครื่องมือวิทยาศาสตร์มา สิบห้า ปีไม่เคยศรัทธาในร่างทรงหรอกและต่อต้านพอสมควรจุดเปลี่ยนของชีวิตก่อนที่จะมาเป็นร่างนะครับเขาบอกว่าอ่าก็เริ่มจากการไปถ่ายคอสเพลย์ก่อนเฮ้ยจริงๆเหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดเปลี่ยนชีวิตของร่างทรงพญานาคเกิดขึ้นจากพญานาคองค์ดำแสนสิริไปถ่ายคอสเพลย์ฮะหลังจากไปถ่ายคอสเพลย์ก็มีเสียงเข้ามาในหัวตลอดเวลานั่งสมาธิหรือตอนที่มีสมาธิก็จะมีเสียงมาเรียกว่าพ่อแสนตลอดขณะที่ยังไม่ได้เปิดบารมีก็ยังมีเสียงในจิตเข้ามาเรื่อยๆเวลาฟังเพลงพ่อดำแสนก็จะมีพลังพลังจะมาเวลาเปิดเพลงไม่ต้องเปิดบางระจันนะครับต้องเปิดเพลงพ่อแสนสิริอ่าพ่อแสนเนี่ยมาปุ๊บต่อมามีอาจารย์ที่เป็นร่างพญานาคแนวเดียวกันได้บอกว่าตนระวังไว้อย่าให้ใครเห็นเดี๋ยวจะมีอาการคำรามเนื่องจากปู่จะให้ตนเปิดบารมีเป็นร่างพญานาคให้ตนไปทำพิธีบวงสรวงจู่ๆช่วงสองวันก่อนบวงสรวงตนก็มีอาการคำรามและมีอาการร้อนในตัวทนไม่ได้คำรามออกมาไม่รู้ตัวเนี่ยฟังถึงตรงเนี้ยก็อย่าเพิ่งมาคอมเมนต์นะว่าเขาเขาเขาบ้าเออนี่เป็นความเชื่อนะฮะขีดเส้นใต้นะฮะโปรดใช้วิจารณญาณอย่างล้นเหลือในการรับฟังอาจารย์เนี่ยนะครับก็ยังบอกอีกนะครับว่าหลังจากนั้นนะตนก็เชื่อแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงที่วัดถ้ำวังบาดาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อช่วงมกราที่ผ่านมาอาจารย์แสนสิริก็ได้พูดขอองค์พ่อและคำรามร้องโหยหวนออกมาให้สื่อมวลชนชมซึ่งท่านอาจารย์บอกว่าเป็นเสียงของพญานาคคำราม อาจารย์บอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีแฟนหรือคบหาชายใดมาก่อน และเป็นคนบริสุทธิ์ จะคบหาแต่กับผู้หญิง จะรักแต่ผู้หญิงตลอด ถ้าเป็นคนที่ไม่บริสุทธิ์ ก็จะมาเป็นร่างทรงของพญานาคไม่ได้ ส่วนเสียงที่เข้ามาในหัวนั้น ภายหลังตนเพิ่งรู้ว่าเป็นญาณขององค์พ่อสุวรรณ พญานาคราช และตนก็เป็นร่างขององค์ดำแสนสิริจันทรา ซึ่งเป็นญาณของตนในอดีต นักข่าวก็ถามร่างต่อไปนะครับว่าร่างเนี่ยเคย มีเหตุการณ์อะไรมาก่อน คือมีปาฏิหาริย์อะไรบ้าง เออ ก่อนจะมาเป็นร่าง ร่างเขาก็บอกว่า ในวัยเด็กอ่ะเคยประสบเหตุ ซึ่งพ่อแม่คิดว่าเสียชีวิตแล้ว แต่ก็มีปาฏิหาริย์ทำให้รอดมาได้ จึงมีความเชื่อ มากขึ้น ที่ผ่านมาเนี่ยถามว่ามีผู้ชายว่าตนเคยมีสามีมาก่อนไหม ซึ่งเป็นมนุษย์ แต่ว่าไม่มีความผูกพัน และไม่มีความรักจึงได้เลิกลาต่อกัน และได้คบกับองค์ดำแสนสิริ ซึ่งมีจิตเดียวกันจึงได้มาช่วยมนุษย์ด้วยกันกับองค์ดำ การช่วยเหลือก็มีหลายวิธีเดียวก่อนนะ เอ๊ะ ตกลงเขาเคย เคยมีสามีมาก่อน ปัจจุบันเนี่ย จะคบหาแต่ผู้หญิงที่ถือพรหมจรรย์ เออ นี่ฟังดีๆนะ คือเคยมีผัว แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่มีผัว แต่คบหากับผู้หญิงที่ถือพรหมจรรย์เท่านั้น อ่า นี่ นี่ อ่า ถ้าอาจารย์มาดูอยู่ อย่าหาว่าหยาบคายนะ ผมพูดให้มันเข้าใจง่ายๆ แต่เนื้อหาก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ แค่ภาษาจะหยาบโลนนิดนึง ส่วนใหญ่แล้วล่ะการทำพิธีเนี่ยก็ทำกันทางออนไลน์ โดยจะมาทำที่วัดแห่งนี้ ถ้าใครมีวิบากกรรมก็ให้โอนเงินออนไลน์ ปล่อยกบออนไลน์ ซึ่งร้านที่ปล่อยกบปล่อยปลาในการทำพิธีนั้น เจ้าของร้านก็มี อดีตชาติที่เป็นญาติและเป็นพญานาคเหมือนกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายมูนะครับ ที่ก็ออกมาเปิดตัวเปิดใจนะครับ แต่รณรงค์ก็ในฐานะนักปฏิบัติคนหนึ่งก็คงต้องบอกได้ว่า แสดงว่า อันเนี้ยคงจะไปยึดถือเทพ ยึดถือพญานาคเป็นหลักก็ไม่ได้สายพุทธเจ้านะฮะ ถ้าใครจะมีศรัทธาต้องแยกก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่ศาสนาพุทธ ไม่ใช่ศาสนาพุทธ ใครจะไปก็เป็นความชอบ แต่ถ้าจะไปศาสนาพุทธ อันนี้คือไม่ใช่ ผมแค่จะแยกให้ฟังเท่านั้นเอง เอ่อ ถามว่าเขาจะมีญาณมีอะไรไหม ก็คงจะมีแหละ ไม่งั้นคงไม่คำรามหรอก แต่ ผมเห็นคนคำรามแบบนี้ที่เป็นพญานาคเยอะนะครับ ส่วนใหญ่อะ ไอ้คำรามเนี่ย ไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะ เพราะถ้าของเขามีของอะ เขาไม่คำรามหรอกครับ อันนั้นเขาเรียกว่าคุมอยู่ อันนี้น่าจะคุมไม่อยู่ ผมเดาเอานะ ไม่ได้มีองค์ความรู้อะไรหรอกครับ